สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันในรายวิชาภาษาไทยกับครูเก๋นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนในเรื่องของไตรยางศ์อักษรสามหมู่ เอ ไม่ทราบว่านักเรียนชั้นป .สาม เนี่ยยังจะจำกันได้ไหมคะว่าอักษรสามหมู่นั้นมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเราไปดูกันก่อนนะคะว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าอักษรไตรยางศ์ทั้งสามหมู่นะคะ ไปดูกันเลย ไตรยางศ์นะคะก็คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวของเรานะคะ ออกเป็นสามส่วน ซึ่งเขาเรียกว่าอักษรสามหมู่ โดยเราจะแบ่งอักษรสามหมู่นั้นประกอบด้วย อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ นักเรียนถามว่าแล้วทำไมเราต้องแบ่งอักษรเป็นทั้งสามหมู่ด้วยนะคะคำตอบก็คือ ที่เราแบ่งอักษรเป็นสามหมู่นะคะ เพื่อประโยชน์ที่จะใช้ในการผันคำหรือว่าผันเสียงวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราไปดูที่หมู่แรกกันเลยดีกว่านะคะ หมู่แรกคืออักษรสูง มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวด้วยกันนะคะ ได้แก่ ขอขวด ขอไข่ ฉอชิง หอหีบ หอผึ้ง สอเสือ ถอถุง ฝอฝา สอฤษี สอศาลา และทอฐาน ซึ่งเราจะมีหลักการจำดังนี้นะคะ ขวดของฉัน ห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี อีกครั้งนะคะ ขวดของฉัน ห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี นักเรียนอย่าลืมนำกลับไปท่องกันด้วยนะคะ เป็นการจำแบบง่ายๆค่ะ ต่อไปค่ะ หมู่ที่สองก็คือ อักษรกลาง อักษรกลางนะคะ จะมีทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกัน ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง หรือเราจะมีหลักการจำดังนี้ค่ะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง นักเรียนอย่าลืมท่องตามคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ หมู่สุดท้าย ได้แก่อักษรต่ำนะคะ ซึ่งอักษรต่ำเนี่ย ขออภัยค่ะ อักษรต่ำเนี่ยจะมีเยอะที่สุดในบรรดาสามหมู่นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวนั่นเอง ได้แก่ งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า รอจุฬา ลอลิง พอพาน พอสำเภา คอควาย คอคน คอระฆัง ฟอฟัน ทอทหาร ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอธง ซอโซ่ ชอช้าง ชอเชอ และฮอนกฮูก นักเรียนจะสังเกตว่าเขาจะมีแบ่งเป็นสองสีด้วยกัน คือสีดำและสีส้ม สีดำนั้นจะแทนด้วยอักษรต่ำเดี่ยว แต่สีส้มจะแทนด้วยอักษรต่ำคู่ ซึ่งอันนี้นะคะ ครูเก๋ยังไม่ได้ให้นักเรียนทุกคนจำว่าอันไหนเป็นต่ำเดี่ยวหรือต่ำคู่ ในคลิปนี้อยากให้จำเป็นแค่สามหมวดหมู่ใหญ่ๆด้วยกัน ก็คือ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำนะคะ แบ่งให้ได้สามหมวดเท่านี้ก่อน ดังนั้นนะคะ อย่าลืมนักเรียนกลับไปทบทวนอักษรทั้งสามหมู่ รวมทั้งใบงานที่คุณครูแจกไปนะคะ ทำให้เรียบร้อย แล้วเรามาเจอกันในครั้งต่อไปนะคะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณ เพจจับกระดาษ มาทำเป็นสื่อ by ครูอิงเช่นเคยนะคะ ที่ทำสื่อน่ารักน่ารัก เพื่อเป็นการสอนให้กับนักเรียนได้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ